เป็นกรณีที่นายสุเทพ ได้ ขึ้นเวทีปราศัย โดยเฉพาะกล่าวชื่นชมพี่น้องในต่างจังหวัดที่ไปคัดค้าน การรับสมัครเลือกตั้งว่าหลายจังหวัดทำสำเร็จ โดยเฉพาะในจังหวัดชุมพรสงขลากระบี่ภูเก็ต นี่คือการกระทำที่ผมเห็นว่านี่คือความผิดสำเร็จของนายสุเทพ ซึ่งกกต.ต้องมี อำนาจหน้าที่ในการดำเนินการนะครับเอาผิดว่านายสุเทพคือตัวการในการปลุกระดมประชาชน ในการขัดขวางเลือกตั้งผิดประมวลกฎหมายอาญาชัดเจนครับวันนี้ต้องทำหน้าที่ในการดำเนินการส่วนผมเนี่ย กับทีมกฎหมายก็ทำหน้าที่ ก็จะร้องเอาผิดกับนายสุเทพเนี่ยชัดเจนครับการขัดขวางในภาคใต้เนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สองวันแล้ว ที่ไปขัดขวางและเลือกตั้งไม่ได้นายสุเทพยอมรับ โดยการปราศัยและสัมภาษณ์ และที่สำคัญนายสุเทพก็ยังบอกว่า จะได้จะไม่จะขัดขวางและไม่ให้สสได้ตามเกณฑ์ที่จะเปิดสภาได้ โดยอ้างว่า ถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งไปเนี่ยพรรคเพื่อไทยก็จะชนะ และคนในระบบทักษิณก็จะปกครองเหมือนเดิมนี่คือการดูถูกประชาชน การกระทำที่ขัดต่อกฎหมาย และมีเจตนาพิเศษที่ผมเรียนว่าคุณสุเทพเนี่ย พยายามที่จะ ขัดขวางการเลือกตั้ง คนที่จะอ้างว่าจะปฏิรูปการเมือง จะต้องให้มีสภาประชาชน โดยมีการ สี่ร้อย คนเนี่ยมาจากการเลือกตั้งของนายสุเทพและพวกอีกร้อยคนเนี่ยเห็นชัดว่าใครเป็นใครชี้หน้าได้เลยคนที่ปีนเสา ปีนกำแพง ไปยึดสถานที่ราชการเหล่านั้นจะได้เป็นรัฐมนตรี ผมทำนายได้เลย ว่าเกิดสภาประชาชนแต่คนอย่างนายสุเทพ เมื่อมาขัดขวางการเลือกตั้งที่จะปวงชนชาวไทยเนี่ยก็จะไปใช้สิทธิ์ แล้วนายสุเทพเนี่ย พยายามทุกวิถีทางที่จะขัดขวางการเลือกตั้งออกไปอีกเนี่ย อันนี้ผมถามว่าประชาชนจะยอมรับหรือครับกับการกระทำของนายสุเทพจะยอมไหมนายสุเทพข่มขู่หรือครับ จะยอมไหมนายสุเทพขัดขวางหรือครับ ผมเชื่อว่าประชาชนคนไทยเขาไม่ยอมเพราะนั้น ถ้านายสุเทพต้องการฟังเสียงมวลมหาประชาชน ที่อ้างว่ามา หลักแสนหลักหมื่นหรือหลักล้านเนี่ย ก็ขอให้รอดูเสียงของปวงชนชาวไทย หกสิบห้าล้านคนในการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดนายสุเทพ ไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดเพราะ เสียงของประชาชน ปวงชนชาวไทยสี่สิบแปดล้านคนที่จะใช้สิทธิ์แทนคนหกสิบห้าเนี่ยจะมีการพิพากษานายสุเทพเพราะนายสุเทพจึงกลัวเรื่องนี้ เมื่อพิพากษาเสร็จเมื่อการเลือกตั้งออกมานายสุเทพก็จะเดินต่อไปไม่ได้ เพราะวันนี้ผมไปรับทราบข้อมูล ว่า กลุ่ม ผู้ชุมนุมเองเนี่ยออกมาให้ข้อมูลที่น่าตกใจ ว่านายสุเทพกับพวกเนี่ยต้องขัดขวาง ไม่มีการเลือกตั้งและต้องล้มรัฐบาลให้ได้ ก่อนวันที่แปด มกราคมห้าเจ็ด เพราะฉะนั้นเหตุผลก็คือพี่นายสุเทพวันนี้ก็เผยตัวตนแล้วว่า กับข้อมูลที่ผมได้รับเนี่ย น่าจะจริง เพราะนายสุเทพบอกให้ปราศัยต่อเนื่องเมื่อวานนี้ ว่าหลังปีใหม่เราจะยึดกรุงเทพ โดยไม่ยึดเพียงแค่ครึ่งวันแต่เราจะยึด มากกว่าส่วนประชาชนคนกรุงเทพเนี่ยจะปิด ถนนทุกเส้น รวมถึงทุกเส้นทางที่เข้ากรุงเทพ กรุงเทพก็จะเป็นถนนคนเดิน ถ้าคนกรุงเทพไม่เห็นด้วยก็เชิญไปพักผ่อนต่างจังหวัด นี่คือคำขู่ของนายสุเทพ ซึ่งขอดสอดคล้องกับสิ่งที่ คนในกลุ่มผู้ชุมนุมให้ข้อมูลมาว่านายสุเทพเนี่ย พยายามจะเผด็จศึกพัดคือจะเผด็จศึกรัฐบาล ในวันที่แปดมกราคมก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะวันที่แปดนายสุเทพเนี่ย จะต้องถูกส่งขึ้นศาลในคดีสลายการชุมนุม ที่ตัวเองเนี่ยต้องรับผิดชอบคดีเก้าสิบเก้าศพเจ็บ สองพัน กว่า วันนี้ ข้อมูลจากกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า นายสุเทพกับพวกต้องทุ่มสุดตัว เพราะไม่มีอะไรจะเสีย เพราะถ้ายึดไม่สำเร็จโดยยึดอำนาจไม่สำเร็จหรือปฏิวัติ โดยประชาชนไม่สำเร็จจะโดนคดีทั้งฆาตกรรม และคดีกบฏ และคนที่ร่วม โดยเฉพาะเป็นแกนนำและร่วม เคลื่อนไหวกับนายสุเทพในฐานะที่แกนนำเนี่ย ก็บอกว่าถ้าทำไม่สำเร็จตัวเองก็ต้องติดคุก นี่คือสิ่งที่น่าตกใจครับ ที่ผมมองว่านี่คือสิ่งที่เป็นเป้าหมาย ของนายสุเทพที่อ้าง ประชาชน อ้างสภาประชาชนอ้างปฏิรูปการเมืองก็คือข้ออ้างบังหน้าสุดท้ายแล้ว การที่จะต้องล้มรัฐบาลเพื่อให้หนีคดีเท่านั้นเอง และก็เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจรัฐ ในกลุ่มที่ตัวเองเป็น ที่จะจัดสรรกัน และผมเชื่อเลยว่าข้อมูลที่ได้มาน่าตกใจครับ ว่าเมื่อมีสภาประชาชนเนี่ย คนที่ร่วมสนับสนุนเนี่ย แม้แต่ท่อน้ำเลี้ยง หรือคนที่เคลื่อนไหวก็จะอยู่ในสภาประชาชน แล้วคนที่ ฟังแล้วตกใจอย่างว่าคนที่ปีนรั้วหรือบุกสถานที่ราชการจะได้เป็นรัฐมนตรี เพราะนั้นจึงมีกลุ่มเคลื่อนไหว โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้และหลายจังหวัดที่เป็นประธานกกปสจังหวัดบ้างคณะกรรมการบ้างพวกนี้จะมีชื่ออยู่ในสภาประชาชน นี่คือข้อมูลที่เขาได้รับมาจากกลุ่มผู้ชุมนุมเอง ที่บอกผ่านญาติพี่น้องและญาติพี่น้องที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย เขาก็ให้ข้อมูลพวกผมมา ผมก็รับข้อมูลจากคนกรุงเทพเหมือนกันนะครับ ส่งข้อมูลให้ผมผ่านโซเชียลบ้างโทรมาบ้าง เขาบอกว่า ฝากบอกนายสุเทพ ว่าจะปิดกรุงเทพ แล้วจะไล่คนกรุงเทพไปต่างจังหวัดหรือไปพักผ่อน บอกคุณสุเทพด้วยว่ากูไม่กลัวมึง นายสุเทพเป็นใคร วันนี้นายสุเทพน่าจะเป็นแค่หุ่นเชิดหรือไม่ ฝากกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังนายสุเทพว่าต้องรับผิดชอบ ต่อประชาชนต้องรับผิดชอบต่อประเทศ ไม่ใช่ปล่อยให้นายสุเทพเนี่ยออกมาข่มขู่ลักษณะอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ผมมองว่านี่คือกระแสตีกลับ ที่นายสุเทพบอกว่าคนกรุงเทพสนับสนุน คนไทยเนี่ยเห็นด้วยกับนายสุเทพมีมวลมหาประชาชนแต่วันนี้มีคนบอกว่ากูไม่กลัวมึง ผมอยากให้นายสุเทพรวมทั้งกลุ่มคนที่สนับสนุนนายสุเทพคิดให้ดีนะครับ ว่านี้วันนี้กระแสเริ่มตีกลับแล้ว การลักษณะที่จะจับคนกรุงเทพเป็นตัวประกันจะจับประเทศไทยเป็นตัวประกันวันนี้ ควรคิดให้ดีว่าจะเลิกจะจะปิดกรุงเทพเนี่ย ผมว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือเป็นการฆาตกรรมของนายสุเทพกับพวกในทางการเมือง เพราะผมเชื่อว่าคนไทยคงไม่เห็นด้วย กับการกระทำของนายสุเทพ แล้วเชื่อว่าวันนั้นน่ะดีไม่ดีนะครับ นายสุเทพเอง ในสายตาของประชาชนเองคนไทยรวมทั้งสายตานาชาติ เขาจะมองว่าลักษณะหลักคิดอย่างนี้คือคนที่จะเป็นเผด็จการ ที่จะอ้างว่าปฏิรูปการเมือง นายสุเทพต้องไปปฏิรูปตัวเองในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน วันนี้สิ่งที่ นายสุเทพเป็น ผู้ปลุกปั่นเป็นแกนนำที่ยุยงประชาชนให้ บุกยึดสถานที่ราชการปิดล้อมที่สมัครที่ไทยสนามญี่ปุ่นไทยดินแดงปิดล้อมที่สมัครในต่างจังหวัด แต่เมื่อมีการประชาชนเกิดเจ็บตาย ตำรวจเสียชีวิตประชาชนเสียชีวิต
แล้วก็มันไปเมื่อวาน
ประชาชน บาดเจ็บเจ้าหน้าที่บาดเจ็บนายสุเทพไม่เคยรับผิดชอบโยนบาปไปยัง นายกโยนบาปไปยังผบตรโยนบาปไปยังเจ้าหน้าที่ว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุไม่รับผิดชอบ
มันมาอยู่บ้าน
และที่สำคัญ กลุ่มนายสุเทพรวมทั้งพวกฝ่ายค้านยังกล่าวหาว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยดื้อด้าน
มันกลับบ้าน ถ้าเราไปไปไม่ได้นะ
ไม่ยอมลาออกไม่ยอมเลื่อนการเลือกตั้งผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงครับ
กูก็หัวโลก
นายกเนี่ย ท่านมีวุฒิภาวะท่านมีความรับผิดชอบวันนี้ถ้านายก เลื่อนการเลือกตั้งก็ผิดกฎหมายนายกลาออกก็ถูกกล่าวหาว่า ไม่รับผิดชอบอีกแล้วการที่นายกจะเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยไม่มีกฎหมายใดๆใช้อำนาจนายกและผมเชื่อว่านางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีไม่ได้หวงอำนาจถ้าหวงอำนาจนายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่ยุบสภา นำไปสู่การคืนอำนาจให้ประชาชนนะครับ นี่คือสิ่งที่ผม อยากชี้แจงให้ทราบ